สวัสดีครับชาว MUKA วันนี้พี่ชื่อมาร์กนะครับจาก อี ดี ปี สาม ครับสำหรับการเปิดเทอมวันแรกเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าน้องๆรู้สึกเป็นไงบ้างตามมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้องเนยค่ะ จากวิศวะสิ่งแวดล้อมค่ะ
สำหรับวันแรกเป็นไงบ้างครับ
อ๋อวันแรกวันนี้เรียนคอมโปค่ะ ตอนแรกนึกว่าวิชาจะยากแต่ว่าอาจารย์ก็ใจดีค่ะ
ก็สนุกดีค่ะวิทยาเขตก็บรรยากาศดีแล้วก็มีเพื่อนๆน่ารักพี่ๆน่ารักอาจารย์น่ารัก
ที่นี่นี่แปลกใหม่ดีครับ
ก็สนุกดีครับเป็นแบบวันแรกก็อาจจะง่ายๆหน่อยอาจารย์ใจดีครับ
ก็วันแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ช่วงแรกคือนอนไม่หลับเพราะว่าตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาเจอเพื่อนๆแล้วก็มาเจออาจารย์
ดีใจมากค่ะได้มาเจอเพื่อนๆทุกคน
ก็เป็นวันที่ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าแบบว่ามาเรียนที่นี่ครั้งแรกเลย
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นการมาไกลบ้านครั้งแรกแล้วอยู่ยาวด้วยแต่ว่าเพื่อนๆกับบรรยากาศที่นี่ก็โอเค
ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆได้อยู่กับเพื่อนๆ
ก็หลังจากที่เราไปสัมภาษณ์น้องๆพี่ๆเพื่อนๆมาหลายคนแล้วนะครับเราไปถามกลุ่มนี้กันดีกว่าว่าเขารู้สึกเป็นไงบ้าง สวัสดีครับเดี๋ยวขอสามคำสำหรับการเปิดเทอมวันแรกหน่อย
คิดถึงเพื่อน
จารย์สอนดี พร้อมสอบแล้ว
เออพร้อมสอบแล้วแต่ว่าแต่ว่าเรามีสามคำเหมือนกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ